สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
อดีตที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรนายสนธิญาสวัสดีเดินทางมายื่นหนังสือถึงพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางให้ดำเนินการตรวจสอบกรณีการยิงพันตำรวจตรีศิวากรสายบัวสารวัตรตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง ว่าตำรวจที่เข้าไปร่วมในเหตุการณ์นั่งร่วมโต๊ะและปล่อยให้เหตุการณ์ยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจยี่สิบเอ็ดคนและทั้งหมดที่ปล่อยให้คนร้ายหลบหนีทำลายหลักฐานโทรทัศน์วงจรปิด เป็นการมีส่วนร่วมปล่อยปละละเว้นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าจนมีการยิงตำรวจเสียชีวิตและบาดเจ็บให้ปรับย้ายตำรวจในพื้นที่และที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดยุติการปฏิบัติหน้าที่ก่อนให้ตรวจสอบการประกอบธุรกิจของกำนันนกที่ประกอบการมีการจ่ายภาษีหรือเข้าข่าย ยี่สิบเก้า ความผิดฐานของกฎหมายปปงหรือการฟอกเงินหรือไม่ นายสนธิญาบอกว่าตามที่มีเหตุการณ์ที่มีการยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสัญญาบัตรเสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บหนึ่งคนที่บ้านพักกำนันในจังหวัดนครปฐมและในเหตุการณ์ดังกล่าวมีเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่และระดับปฏิบัติหน้าที่จำนวนกว่า ยี่สิบเอ็ด คนแล้วปล่อยปละละเลยในการปฏิบัติหน้าที่ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าแล้วปล่อยให้ผู้กระทำผิดหลบหนีลอยนวลยังมีการทำลายหลักฐานทั้งหมดมีการเก็บหลักฐานโทรทัศน์วงจรปิดเพื่อปกปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดภาพพจน์ที่ไม่เป็นประโยชน์แก่ประเทศและประชาชนและระบบกฎหมายไทยและเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยที่ร่วมในเหตุการณ์ที่ปล่อยปละละเว้นละเลยหรือมีส่วนร่วมในการปล่อยให้มีการกระทำผิดกฎหมายและการทำร้ายถึงชีวิตแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างอุกอาจ ตนจึงมาเรียกร้องขอให้ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางให้ตรวจสอบ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้รับหนังสือเพื่อเสนอผู้บังคับบัญชาสั่งการต่อไปแล้ว
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ